สวัสดีครับเพื่อนๆนักเทรด Forex มือใหม่ทุกท่านครับ วันนี้เรามาคุยกันเรื่องการเทรดทองคำนะครับ ตัวนี้เป็น Timeframe ห้า นาทีหรือ เอ็ม ห้า ในโปรแกรม MetaTrader ไฟว์ นะครับ อันนี้เพื่อนๆ ระบบนี้เนี่ยลองนำไปใช้ดูแต่อย่าลืม backtest ก่อนนะครับ ห้า นาทีเนี่ยโดยส่วนใหญ่ก็เทรดปั้นพอร์ตจากเงินน้อยๆไปหาเงินที่มาก แต่อันนี้เท่านั้นโอกาสเสี่ยงที่มันจะพอร์ตระเบิด นะครับจากการ overtrade ก็มีเยอะเหมือนกัน เพราะนั้นการทำอะไรก็แล้วแต่ อย่าลืมตั้งสติให้ดีก่อนจะออกออเดอร์ พิจารณาให้แม่นยำแล้วก็รอบคอบ ถ้าจะนำระบบนี้ไปใช้เนี่ยอย่าลืมไป backtest แล้วบางทีก็อาจจะเหมาะหรือไม่เหมาะกับท่านก็เป็นอีกประการหนึ่งนะครับ วันนี้มาดูกันนะครับว่าระบบนี้เนี่ยจะเป็นยังไง ระบบนี้ประกอบด้วย indicator อยู่สอง สองตัว ตัวนี้เป็น อี เอ็ม เอ นะครับ อี เอ็ม เอ ขออภัยถ้าเขียนไม่สวย ค่าอะไรบ้าง นะครับ ถ้าเราดูตรงนี้เนี่ยเส้นเหลืองๆเนี่ยนะครับ ตัวนี้เป็น A ค่า แปด ตัวนี้เป็นตัว เอ็ม เอ ค่า สิบห้า นะครับ อี เอ็ม เอ เนี่ยสองเส้นเหลืองเป็น แปด แดงเป็น สิบห้า โอเคไหมครับ อี เอ็ม เอ สองเส้นคือค่า แปด กับ สิบห้า ส่วนด้านล่างไอ้แดงๆเหลืองๆเนี่ยเป็นอะไรนะครับ ตัวนี้เป็น Stochastic Colour นะครับ ตัวนี้เป็น Stochastic Colour นะครับ แต่ว่าตัวนี้มันใช้สำหรับ เอ็ม ที ห้า เป็นแบบ Color แต่ถ้าแบบ เอ็ม ที สี่ มันจะมีอีกแบบหนึ่ง นะครับ แล้วเราจะใช้ยังไงพวกเนี้ยนะครับ อี เอ็ม เอ ด้านบนเนี่ย ใช้ดูเทรนด์ นะครับ แล้วก็ดูจุดตัดนะ ถ้าตัดแดงตัดเหลืองเหลืองอยู่ล่าง แปด อยู่ล่าง แดง สิบห้า อยู่บนนะครับ ตัวนี้ sell อย่างเดียว โอเคไหมครับ แต่ถ้าเหลืองอยู่บน แดงอยู่ล่าง โอเคไหมครับ อันนี้ buy อย่างเดียว นะครับ ถามว่าการดูเทรนอยู่ไงเราก็ดูแบบเนี้ย ซูมเข้ามาใกล้ เราจะเห็นใช่ไหมครับ เนี่ย จะ trend buy หรือ trend sell เราจะเห็น ถ้าเป็นแบบเนี้ย buy โอเคไหมครับ อันนี้ก็ buy ถ้า trend sell มันก็จะลงเงี้ย เห็นไหมครับ ตาม อี เอ็ม เอ นะครับ มันดูไม่ยาก ทีนี้ เราใช้ อี เอ็ม เอ การดู buy ดู sell แล้วเนี่ย เราจะกรองแบบอย่างนี้ได้ยังไง นะครับ ทีนี้เราก็มาดู stochastic ประกอบ เพื่อนๆเห็นไหม ถ้าเส้นสีเขียวพวกเนี้ย เห็นไหมครับ เส้นสีเขียวเนี่ย ตัวนี้ให้ buy ถ้าเส้นสีชมพูแบบนี้ ให้ sell โอเคไหมครับ นี่คือหลักเกณฑ์ และอีกประการหนึ่ง Stochastic ตัวนี้เนี่ยนะครับ ดูเลเวล ห้าสิบ ของมันด้วย ปื๊ด อันนี้คือเลเวล ห้าสิบ ครับ ถ้าแท่ง histogram พวกนี้ นะครับ เหนือเลเวล ห้าสิบ buy อย่างเดียว ถ้ามันต่ำกว่าเลเวล ห้าสิบ sell โอเคไหมครับ นี่คือเงื่อนไขเลย histogram อยู่เหนือ ห้าสิบ แล้วเลเวล ห้าสิบ ให้ buy แต่ถ้ากว่าเลเวล ห้าสิบ ต่ำกว่าเลเวล ห้าสิบ ให้ sell อันนี้เงื่อนไขนะครับ ทีนี้เรามาดูกัน ถ้าเพื่อนๆจะเทรดแบบกินคำแบบใหญ่ๆหน่อย ยาวๆแบบเขาเรียกว่าอะไร เป็นเทรนด์ยาวๆหน่อย สมมติตัวนี้ นะครับ ถ้าเพื่อนๆเข้า เข้าจุดไหน นะครับ ขออนุญาต ซูมเข้านิดนึงมันอาจจะไม่เห็น เพราะว่ามัน ดูจุดนี้แล้วกัน จุดนี้นะครับ เพื่อนอาจจะเห็นชัดหน่อย อี เอ็ม เอ มันตัดกันตรงนี้นะครับ ตัดกันตรงจุดเนี้ย อี เอ็ม เอ แปดกับสิบห้า ตัดกันตรงจุดเนี้ย อ่า เพราะนั้นถ้าตัดกันจุดนี้เนี่ย เราจะทราบแน่ๆว่าเราจะต้อง buy ไม่ sell โอเคไหมครับ เพราะนั้นถ้าเราดูจุดนี้แล้วมันตัดกันจุดเนี้ยปั๊บ เรามาดูด้านล่าง ด้านล่างเนี่ยเส้น moving stochastic ตัวเนี้ย นะครับ เส้น stochastic เนี่ยมันเขียวไว้ตั้งแต่ตรงนี้แล้วเห็นไหมครับ เขียวไว้ตั้งแต่ตรงนี้แล้ว ทีนี้ เขียวก็จริง เส้นไอ้เนี่ยเขียวก็จริง แต่เผอิญมันอยู่ใต้เลเวล ห้าสิบ โอเคไหมครับ เพราะนั้นการเข้า buy เนี่ยมันก็มีความเสี่ยงที่ว่าพอขึ้นมาแล้วมันอาจจะมีการลงสะบัดลง เพื่อความมั่นใจนะครับ เราให้แท่ง histogram ด้านล่างเนี่ยมันโผล่ขึ้นมากัน โผล่เหนือเลเวล ห้าสิบ ก็คือแท่งนี้ โอเคไหมครับ เพราะนั้นถ้าเรา confirm แท่งตัดจุดตัดตรงนี้ โอเคไหมครับ แล้วก็แท่งนั้นเป็นสีเขียวอยู่เหนือเลเวล ห้าสิบ ปั๊บ จุดนี้เป็นจุดเข้าทันที stop loss อยู่ด้านล่าง เอ เอส แอล ตอนนี้เป็นจุด entry Stochastic ด้านล่างโอเค จุดนี้เป็นจุดเดียวกันเลยนะครับนี่จุด check in หรือจุด X entry ของเรา พอเข้าไปแล้วเนี่ย เราจะออกไงเห็นเนี่ยอ่ะดูนะวิธีการออก พอเราเข้าใช่ไหมครับ เราเข้าจุดเนี้ยอืม stop loss จุดเนี้ยอ่าเนื่องจาก stochastic เป็นแบบเนี้ยสีเขียว exit ยังไง เพื่อนๆดูแท่งเทียนนะ แท่งเทียนมันจริง ๆ มันจะออกจุดนี้ก็ได้ เห็นไหมครับอ่าเข้าจุดนี้เอามาออกจุดนี้ก็ได้เช่นเดียวกัน ได้ทำไมครับ เพราะว่า moving average มันตัดกันอยู่บริเวณนี้เห็นไหมครับ มันตัดกันอยู่บริเวณนี้ อีกแบบหนึ่ง เข้าตรงนี้ stop loss ตรงนี้ เพื่อนๆมาดูด้านล่าง แท่ง histogram เนี่ย ไอ้แท่งสีเขียวกับสีน้ำเงิน สีเขียวเนี่ยเป็น buy สีน้ำเงินเนี่ยแรง buy มันหมด มันอาจจะกลายเป็น sell ในอนาคตนะครับ แต่ด้านบนมันยังไม่ลง ด้านบนมันลงตรงนี้ เรามาดู histogram ด้านล่าง ถ้า histogram โดยส่วนใหญ่ เส้น histogram เป็นสีชมพู มันจะ sell มาตั้งนานแล้วเห็นไหมครับ เพราะแรงมันหมด แต่ทีนี้เราจะออกตรงไหน ออกแท่งด้านบนเนี่ยให้มันตรงกับ histogram ที่เป็นสีน้ำเงิน แล้ว histogram สีน้ำเงินนี้นะครับ ต่ำกว่าเลเวลเจ็ดสิบเสียด้วย อันนี้วิธีการออกนะครับ งงไหมครับ อ่ะ ย้ำนิดนึงเนาะ ทวนกันนิดนึง ถ้าวิธีการเข้า เพื่อนๆเข้าอย่างนี้ เข้าตรงจุดตัดนะครับของ moving average สอง มาดูด้านล่าง stochastic เนี่ยแท่งเทียนตัวนี้ไอ้แท่ง histogram ตัวนี้มันเป็นสีเขียวและยืนอยู่ในเลเวลห้าสิบ อันนี้เข้าเนาะแต่วิธีการออกนะครับ วิธีหนึ่งก็คือตัดจุดตัด moving average ก็ได้ แต่วิธีที่ที่ผมจะแนะนำก็คือ ให้แท่ง histogram พวกนี้เนี่ยเห็นเลเวลเจ็ดสิบไหมครับตรงเนี้ยเลเวลเจ็ดสิบ ให้แท่งที่มันต่ำกว่าเลเวลเจ็ดสิบเนี่ยเป็นแท่งออก ถามว่ามันโดนแท่งไหนดูนะ โดนแท่งเนี้ย โดนแท่งเล็กๆเนี่ยเนี่ย ซึ่งมันยังไม่ถึงแท่งนี้ แต่โดนแท่งเล็กๆเนี่ย เป็นจุดออก ถามว่าได้กี่จุดเราลองวัดดู ถ้าเข้าตรงนี้ไปออกตรงนี้ประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบสาม จุด อันนี้คือวิธีการเข้า buy นะสำหรับระบบนี้เนาะ ทีนี้จะดูการเข้า sell อ่าเพื่อนๆดูนะ การเข้า sell เนี่ย เอ่อ อ่ะ เอาตัวนี้แล้วกัน การเข้า sell เนี่ยก็เหมือนหลักการเดียวกันเป๊ะเลยนะครับ การเข้า sell เนี่ยเข้าตรงไหน การเข้า sell เนี่ย ขออนุญาตปิดนี้แป๊บนึงอ่า ตรงนี้นะครับ เพื่อนๆดูนะ การเข้า sell เนี่ยเข้าแบบนี้ สมมุติว่าผมจะเข้าตรงนี้มาตรงนี้เนาะ โอเค การเข้า sell หนึ่ง เราดูจุดที่ moving average มันตัดกัน จริงไหมครับ อ่า ดูนะ อ่า จุดไหน จุดเนี้ย moving average ตัดกันจุดไหนครับ จุดนี้ ดูนะ นี่คือจุดที่ moving average เขาตัดกัน ทีนี้เราเนี่ยมาดูด้านล่าง ด้านบนเนี่ยได้แล้วนะ มันตัดกันตรงเนี้ยนะเรามาดูด้านล่าง ด้านล่างเนี่ย เป็นเส้นสีชมพูตรงตรงจุดตัดด้านบน แต่ histogram เนี่ยมันยังไม่ลงต่ำกว่าเลเวลห้าสิบตรงนี้ มันต่ำกว่าตรงไหนครับ แท่งไหนครับ คือแท่งนี้ แท่งนี้ เพราะนั้นเราจะมาวัดดูว่ามันตรงกับแท่งไหน โอเคนะครับ ผมจะวัดให้ดู แท่ง histogram แท่งนี้ เป็นสีแดง ตรงกับแท่งไหนครับ แท่งนี้ โอเคไหมครับ เพราะฉะนั้นเวลาการเข้ามันแตกกันตรงนี้ แต่ด้านล่างมันได้แท่งมันได้ histogram แท่งนี้ มันตรงกับแท่งเทียนด้านบนแท่งนี้ เพราะฉะนั้น วิธีการเข้าคือเข้าแท่งนี้เข้า sell นะครับ sell ตรงนี้ stop loss ด้านบน เอ เอส แอล เอ เอส แอล ด้านบน ทีนี้วิธีการออก เราก็ไล่มาเรื่อยๆ จะออกตรงไหนครับ ออกตรงจุดตัดตรงนี้ก็ได้ นะครับ แต่ จุดตัดนั้นมันอาจจะช้าไปนะครับ ผมก็เลยแนะนำแบบเมื่อกี้ นะครับ ถ้าจะให้ดีเราดูแท่งเนี้ย histogram มันอยู่ด้านบน นะครับ เราก็ออกประมาณแท่งนี้ ปกติถ้าเป็นจุดตัดมันจะประมาณแท่งนี้นะครับ แต่ถ้าเป็น histogram มันจะเร็วกว่าก็คือแท่งนี้ เพราะฉะนั้น ถ้าเราเข้า นะครับ ตรงแท่งนี้มาออกตรงแท่งนี้ เราจะได้อยู่ประมาณ แปดร้อยสามสิบหก จุด อันนี้ Timeframe ห้า นาทีนะ นะครับ โอเคนะครับ ทวนนิดนึงการ sell ดูด้านบนตัดกันจุดนี้ นะครับ แต่ว่าด้านล่างเนี่ยเป็นสีชมพูแล้วล่ะ เส้นสีชมพูให้ sell แต่ว่าดู histogram เนี่ยมันยังไม่ต่ำกว่า ห้าสิบ เลเวล ห้าสิบ เพราะนั้นต่ำกว่าเลเวล ห้าสิบ คือแท่งนี้ มันตรงกับตรงนี้ เพราะนั้นเราจึงเข้าตรงนี้ stop loss ด้านบน แล้วก็ออกบริเวณไหนครับ ออกตรง histogram แท่งที่อยู่ด้านบนเนี่ยมันถูกกับแท่งนี้พอดี แต่ถ้าเป็นจุดตัด moving average มันจะเป็นแท่งนี้ มันจะช้ากว่านิดหนึ่ง โอเคไหมครับ อันนี้คือการเข้า sell เหมือนกันเข้า buy แต่อีกวิธีหนึ่งอยากแนะนำ ถ้าอยากกินแบบ คำใหญ่ๆหน่อย นะครับ ก็ ให้เรา ดูแบบนี้นะครับ ให้ดูแบบนี้เนาะ ขอเปลี่ยนอันนี้แล้วกัน Stochastic ด้านล่างเนี่ย เพื่อนๆดูนะ ปกติเนี่ย Stochastic ที่ผมทำทำไปห้านาทีเนี่ย K period เนี่ยมันจะเป็น ยี่สิบเอ็ด สาม สาม แต่ทีนี้ถ้าจะกินคำใหญ่ๆเนี่ยให้เปลี่ยนเป็น ห้าสิบ K period นะครับ เปลี่ยนเป็น ห้าสิบ กดโอเคนะเพื่อนๆจะเห็นอะไรไหม อ่ะทีนี้ ถ้าจะกินคำใหญ่ กินอย่างนี้นะครับ ถ้าจะกินคำใหญ่เนี่ย กินแบบยาวๆนิดนึงนะครับ หนึ่งให้ดูตัว เนี้ย เอ่อ moving เนี่ยมันแตกกันตรงไหน แล้ว ตัวด้านล่างเนี่ยเลเวลห้าสิบเนี่ยเป็นหลัก สมมุติว่าเข้าแท่งแท่งไหนแท่งนี้เนาะ แท่งนี้เลเวลห้าสิบมันต่ำ เดี๋ยวซูมเข้านิดนึง เอ่อเนี่ย ตรงเนี้ยมันต่ำ สมมติว่าเข้าแท่งนี้เนาะนะครับ เราจะไล่ลงมา เพื่อนๆดูนะ หรือว่าเข้าแท่งนี้เราจะไล่ลงมาจนกว่า histogram มันยืนอยู่ด้านบนตรงนี้ นะครับ ถ้าแบบกินยาวๆนะประมาณตรงนี้ จะประมาณร้อยกว่าจุดอันนี้แบบยาวนะแต่นะครับ อีกแบบหนึ่ง การเข้าตรงนี้การเข้า buy เข้าตรงนี้ถ้ากินยาวๆแล้วก็ไล่มาถึงจุดไหนครับ ไล่มาถึงจุดนี้ ก็จะประมาณสี่ร้อยเจ็ดสิบสองจุด ถามว่าไล่ตรงไหนไล่ตาม histogram ถ้า histogram อยู่เหนือเลเวลห้าสิบอยู่ เราก็ buy ถ้าต่ำลงเราก็ออกอันนี้เป็นอีกแบบวิธีหนึ่งที่กินแบบยาวๆเนาะ ถ้ากินแบบสั้นๆก็ทำตามผมที่ว่าเมื่อกี้ นะครับ อันนี้ก็เหมือนกันเพื่อนๆเห็นเนาะเนี่ย เข้าตรงนี้อ่ามันก็จะอยู่ประมาณแท่งนี้ ไปออกไปออกตรงไหนออกตรงแท่งนี้ ก็จะประมาณแท่งนี้ ที่ออกเนี่ยมันก็จะได้กินประมาณนี้ นะครับ อันนี้คือการกินแบบยาวๆนิดหนึ่ง ทีนี้ แบบยาวก่อนหน้านั้นเป็นแบบกลางๆแบบสั้นทีนี้ แบบสั้นสำหรับตัวนี้เนาะสำหรับตัวนี้ นะครับแบบสั้นที่แบบจะทำเงินบ่อยๆหน่อย แล้วก็ดูตรงนี้แล้วกันนะครับแบบสั้นเนี่ยให้ดู ไม่ได้ดูเลเวลห้าสิบนะครับให้ดูเส้น สีเขียวกับ สีชมพูเทรดตามสีเลยนี่ถ้าเป็นแบบสั้นนะแต่ว่าตัวนี้จะเสี่ยงหน่อย นะครับไปจำกัดความเสี่ยงเอากันนะครับ สมมติว่าผมจะเทรดตรงนี้เนี่ย เทรด sell นะครับ สีมันขึ้นเป็นสีน้ำเงินแท่งสีชมพู ผมก็ sell จากตรงนี้ stop loss ด้านบน ออกตรงไหนพอมันเป็นสีชมพูมันจะเปลี่ยนเทรน แล้วก็ เส้นเนี่ยเป็นสีเขียว ผมก็ออกตรงนี้ กินสั้นๆ ถ้า buy ตรงไหนนะครับ buy เนี่ย ถ้าแท่งเทียนมันยืนอยู่ด้านบน moving average คือแท่งนี้ ตรงนี้เป็นสีชมพู แท่งนี้เป็นสีเขียว ไอ้เส้นสีเขียวได้ แล้วก็ buy stop loss ตรงนี้ ไปเรื่อยๆออกตรงไหนครับออกตรงนี้ ออกตรงด้านบนนะครับเนี่ย แล้วออกตรงนี้เพราะแท่งมันเป็นสีน้ำเงิน แรงมันอ่อนแล้วก็ เส้นบอกให้ sell คือแรงมันอ่อนนั่นเอง แล้วต่อมาโซนนี้เราเอาอยัางไงนะครับ สมมติเราออกโซนเนี้ย ตัว ราคาแท่งเทียนเนี่ยมันต่ำกว่าเส้น moving average ก็คือแท่งนี้ใช่ไหมครับ แล้วก็เข้าแท่งนี้แล้ว stop loss ด้านบน เข้าแท่งนี้เพราะอะไรครับเพราะมันเป็นสีน้ำเงินแล้ว แล้วมันต่ำกว่าเลเวลเจ็ดสิบก็ใช้ได้ โอเคไหมครับออกตรงไหนออกตรงนี้ ออกตรงประมาณโซนเนี้ย อันนี้คือกินแบบสั้นๆ เนาะกินแบบสั้นๆ ทั้ง buy ทั้ง sell เลย อ่า เทคนิคในวันนี้นะครับ แบบกลางๆก็ตามที่ผมว่ามาแบบยาวๆก็ดูตาม ตามตัว histogram นะครับ แต่ผมว่าคนหลายคนจะชอบแบบสั้นๆนะครับ เช่นแท่งเทียนมันขึ้นมาอย่างเงี้ย มันเป็นสีเขียวด้านล่าง แล้วก็เทรดไป มันเป็นสีชมพูแล้วก็ออกตรงนี้ มันก็จะได้บ่อย แต่ปัญหาคือมันก็มีความเสี่ยงอยู่พอสมควร เพราะฉะนั้นเพื่อนๆนำไป backtest ก่อนนำไปใช้นะครับ ครับวันนี้ก็ดึกแล้วขอบคุณทุกท่านที่รับชม สวัสดีครับ